สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Diablo Immortal กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ตัวเกมก็จะเปิดทดสอบรอบใหม่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเปิดทดสอบใน store ของออสเตรเลียแล้วก็แคนาดานั่นเอง ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมมี APK ไว้ให้โหลดด้วย ส่วนใครที่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วเล่นไม่ได้ แสดงว่าเครื่องคุณเนี่ยไม่รองรับนะจ๊ะ iOS เนี่ยยังไม่มานะครับ ตัวเกมจะมีกำหนดเปิดให้เล่นแบบจริงๆจังๆเนี่ย ในช่วงประมาณสักกลางปีหน้านะครับผมก็คือปี 2022 เนาะยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับว่านะตอนนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ ก็ในส่วนของ ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีของออสเตรเลียแล้วก็แคนาดาเนาะนะครับก็เลือกเอาว่าจะเอาอันไหนนะครับ นี่เข้ามาแล้ว ในส่วนของสายอาชีพนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ อันนี้เป็นสายแรกนะก็คือ Crusader นั่นเองนะครับ สามารถสลับสับเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวผู้ชายหรือว่าผู้หญิงได้นะฮะนี่ประมาณนี้ โอเค อ่ะดำมาเชียวนะครับวันนี้ สายต่อไปครับ Necromancer ครับ รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวผมจะเล่นสายนี้แหละนะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวดูสายอื่นๆก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวผู้ชายนะ นี่ครับผม ว้าว เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ โอเคครับ ต่อไปครับผมนี่ อันนี้จะเป็นมองครับผม มานี่ครับ ประมาณนี้เลย ชึบชึบโอเคตัวผู้หญิงบ้าง นี่ครับ โอเค ประมาณนี้ สายต่อไปเลยครับผมอันนี้จะเป็น Demon Hunter ครับ ก็ธนูนั่นแหละนะ นี่ฮะปึ๊บ โอเค ตัวผู้ชายบ้างครับ นี่ครับผม ปึ๊บ อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง ต่อไปครับผม Wizard ครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวผู้ชายนะฮะ ว้าว โอเค ต่อไปครับตัวผู้หญิง นี่ครับ โอเค คือตัวเกมนี้เนี่ยนะครับ ก็เปิดทดสอบมาแล้วนะรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็คือมาเปิดอีกรอบนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าOpen Beta เนี่ยนู่นแหละกลางปีนู้นเลยนะครับ ปีหน้านะครับ ผมก็รอกันยาวๆนะครับ ต่อไปครับอาชีพอีกหนึ่งนะครับ ก็คือ Barbarian นั่นเองครับ นี่ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะแบบทดสอบนาน แล้วก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานมากนะครับ เกมนี้ หลายๆคนเนี่ยมีบ่นนะครับว่าโอ้โหลูกโตแล้วอะยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเค นี่ อันนี้เป็นตัวผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาเลือกเป็น Necromancer แล้วกันนะครับ ตามนี้ แล้วก็กด next ไป ปึ๊บ นี่ครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาก็จะมีให้เรามาปรับแต่งในส่วนของตัวละครได้นะครับ ผมประมาณนี้ เอาหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็กด next ไป โอเคนะครับ ทีนี้ก็เนี่ยฮะ ก็มากดตั้งชื่อครับผม เดี๋ยวผมตั้งชื่อตัวละครก่อนนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย ฟึบ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็กด create ได้เลยครับ ชึบ แค่นี้ก็จะเป็นการสร้างตัวละครเพื่อที่จะเข้าไปข้างในตัวเกมแล้วนั่นเอง เดี๋ยวผมขอลองเล่นก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเอาบรรยากาศโดยรวมมาให้ดูอีกรอบครับ
โอเคครับ เข้ามาด้านในตัวเกมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในตัวเมืองนะครับ ซึ่งเราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆที่ออนไลน์อยู่ด้วยได้นะครับ เวลาที่เราเดินเข้ามาใกล้ๆกับผู้เล่นคนนั้นๆนะครับ แล้วก็กดติ๊กเข้าไปที่เขาเนี่ยแบบนี้ฮะ มันจะขึ้นมาให้เราชวนเข้าปาร์ตี้ได้นะครับ หรือว่า add เพื่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงกดขยายตรงนี้ขีด3ขีดเห็นไหมฮะ มันจะมีให้เรากด report หรือว่ากดบล็อกได้นะครับ รวมถึงกดซิปเข้าไปคุยกับเขาได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกมนะครับ มันจะมี quest ตรงนี้เห็นไหม ด้านซ้ายของจอนะครับ เรากดติ๊กทีนึงนะครับ มันจะมีรูปรอยเท้าขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือให้เราเดินไปตามรอยเท้านี่แหละนะครับ เพื่อที่จะไปทำ quest นั้นๆนั่นเองนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ setting นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ setting นะครับ กดขึ้นมาแล้วก็กดเข้ามาที่รูปฟันเฟืองนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของกราฟิกเนี่ย เราสามารถปรับได้สูงสุดเป็นระดับ Ultra เลยนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันไม่รองรับนะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์มันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็รู้สึกจะเป็น resolution นะครับ ที่มันจะมีให้เราปรับได้นะครับผมมี medium มี high แล้วก็มี ultra นะครับ รวมถึงมี high FPS ด้วยนะครับ แต่ว่าเครื่องผมมันปรับไม่ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเครื่องของใครแรงเนี่ยก็ปรับได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ ภาษาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะ แล้วก็store ไทยยังไม่มีให้โหลดด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเดินออกมานอกเมืองนิดนึงนะครับ เวลาเดินออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอกับ monster นะครับผมนี่ เราสามารถที่จะมาเก็บเลเวลจากตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำ quest อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสู้ใน quest นั้นๆไม่ได้ แล้วก็มาเก็บเลเวลก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาหาของจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวกดปิดตรงรูปเท้าก่อนนะครับ Monster นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วนี่ครับเนี่ยฮะเราก็ทำการแบบโจมตีอะไรแบบนี้ปกติทั่วไปครับได้หมดนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางตอนนะครับผม ก็อย่างที่บอกว่าเครื่องมันเก่าแล้วอะเนาะนะครับนี่ฮะ ของที่มัน drop มานะครับแล้วก็สามารถที่จะมาเก็บได้นะครับ มีไอ item อะไรอย่างเงี้ย drop นะครับประมาณนี้นะใครที่เป็นแฟนๆ Diablo อยู่แล้วก็น่าจะรู้อะเนาะนะครับผม โอเคมี monster เกิดแถวนี้ไหม เราอย่ามายืนเล่นแถวนี้นะครับ ถ้ายืนแล้วแบบไม่ได้ดูนี่อาจจะตายได้นะ เพราะว่า monster มันเกิดเรื่อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเข้ามาตรงsafe zone ก่อนนะครับ โอเค อ่ะเข้ามาตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรง codex ตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยที่มันกระพริบกระพริบอยู่เนาะ กดขึ้นมาครับ นี่อ่ะโอเค มันก็จะให้เรามาทำการเคลมนะครับ รับของอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับ อันไหนที่มันทำสำเร็จนะครับ ก็มากดเคลมได้เลยนะครับผมนี่โอเค อันนี้เป็นการเปิด Open เฉยๆนะครับอันอื่นนะครับ ลองเข้ามาสำรวจดูนะครับ ว่าอันไหนมันได้ไม่ได้ยังไงนะครับอันนี้คือเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการใส่ไอเทมต่างๆนะครับเนี่ยฮะ ถ้ามันขึ้นเป็นรูปสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็แค่กดติ๊กเข้าไปแล้วก็กดใส่ได้เลยครับ equip เข้าไปนี่ครับผมเดี๋ยวปิดตรงนี้มานิดนึงนะครับ มันจะมีในส่วนของจริงๆ มันจะมีรูปตัวละครขึ้นนะ แต่ทำไมตอนนี้มันไม่มีขึ้นวะนะครับ รู้สึกมันหายไปนะฮะ น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผมหรือไม่ก็เป็นที่ตัวเกมนะครับกดใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อย นี่ไงขึ้นมาแล้วนะครับ มันโหลดแล้วกันนะครับ เมื่อกี้นี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวละครมันก็จะหล่อขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ไอเทมอะไรมาใส่นะครับผม ไอเทมบางอันก็จะมีรูแบบนี้เนาะนะครับ เราสามารถที่จะมาใส่เป็น gem ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี gem นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้กดขยายขึ้นมาแบบนี้ครับ สามารถที่จะอัปเกรดไอเทมได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ โอเค อันนี้คือกดเปิดได้ใช่ไหม กดเปิดได้นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของพวก Battle Pass อะไรด้วยนะนี่ครับด้านบนก็คือสายฟรีเนาะนะครับผมด้านล่างก็คือสายเติมนะครับ รู้สึกว่าตัวเกมเขาจะเปิดให้เติมได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงทดสอบก็ตามนะครับ แต่ว่าจะมีการแบบเพิ่มนู่นนี่นั่นให้นะครับ หลังจากที่ตัวเกมมัน Open Beta นะครับ แต่จริงๆผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเติมดีกว่านะไม่รู้ว่าเติมไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันบอกว่าเปิดตอนกลางปีหน้าใช่ป่ะ เดี๋ยวมันข้ามไปอีกนะครับ <laughs> นะ ไม่แน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม แล้วก็เดินมาสำรวจตรงนี้หน่อยนิดนึงนะครับ นี่นี่ครับ เรามาคุยกับ blacksmith ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเข้ามาคุยนะ แล้วก็กดเข้ามาที่ตรง service ตรงนี้นะครับ นี่ มันจะมีให้เรามาอัปเกรดไอเทมเนาะนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ฮะ ไอเทมอันไหนที่เราไม่ได้ใช้อ่ะนะครับ แล้วก็ทำการแบบว่ากดย่อยไปเลยก็ได้ครับผม อะไรประมาณนี้นะครับการอัปเกรดก็กดเข้ามาดูนะครับเนี่ย อันนี้คืออัปเกรดได้แล้วนะครับ เราต้องใช้เศษอันนี้นะครับในการอัปเกรดนะครับ ผมก็กดอัพไป รวมถึงต้องใช้เงินด้วยนะ นี่ครับ อัพแล้วเห็นไหมฮะ อัพ rank ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดจะอัพต่อจะต้องมีไอ้เจ้านี้ด้วยนะครับผม นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะโอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะนะครับสำหรับตัวเกมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการแบบว่าเข้าปาตรงปาร์ตี้ชวนปาตรงปาร์ตี้ได้อ่ะกดขยายมาผมลืมนะครับตรงนี้นะ ก็จะมีในส่วนของ skill นะครับมากดเข้ามาดู skill ครับ skill อะไรใหม่ๆที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็กดเข้ามาดูแล้วก็สามารถที่จะกด equip ได้นะครับเนี่ยฮะแล้วก็เลือกเอาไปแทน skill ใด skill หนึ่งแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ะกดขยายใหม่นะครับ จะมีในส่วนของนี่ครับร้านค้าตรงนี้นะครับผมกดเข้ามาดูนี่ฮะก็จะมีแบบเนี่ยเป็นเซตแบบนี้เลยครับ มีของขายนะครับผมราคาเป็นเงินบาทด้วยนะครับ นี่กดเข้ามาสำรวจดูได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบให้เรามาเปิดกาชงกาชาอะไรหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นเนี่ยฮะ นี่ผมกดเคลมไปแล้วเมื่อกี้นะครับนี่ฮะ โอ้มีของขายเยอะอยู่นะครับผมโอเค ต่อไปก็ codex นี้ดูไปแล้วเพื่อนก็ดูไปแล้ว แล้วก็มี clan นะครับผมแล้วก็ quest เนาะอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือquest ที่เรากำลังรับอยู่นี่แหละนะครับผมเนี่ยกดขึ้นมาแล้วก็จะมีรูปเท้าขึ้นมาแบบนี้ อะไรที่มันขึ้นแดงๆนะครับ ลองกดเข้ามาสำรวจดูอันนี้กดเคลมได้แล้วนะครับผมเรียบร้อยประมาณนี้อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นไกด์อ่ะเข้ามานะครับ ให้เรามาคุยกับไอ้เจ้านี่เหรอ กดเข้ามาแล้วก็ทำอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผม มันมีคำสั่งบอกอยู่ว่าให้เรามาทำการอัปเกรด item เมื่อกี้ผมอัพไปแล้วดิ อ๋อ อัพให้เป็น rank ที่ 2 นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับผมมันก็จะมี quest หลัก quest รองอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็กดเข้ามาดูหน่อยสิ ชื่อเปิดขึ้นมา อ๋อ อันนี้เป็นคลังนะครับ คลังฝากของนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่เห็นมันกำลังโหลดเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีโหลดด้วยนะครับ เวลาที่เราเข้ามานะครับเนี่ยโหลดพวกนี้นะครับ โหลดให้มันเต็มขึ้นมานะครับผม ซึ่งยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ที่มันยังไม่ได้โหลดเห็นปะเพียบเลยนะครับ ก็ แบบว่าภาพอาจจะยังไม่ได้สวยงามมากนักนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ มากดเข้ามาดูตรงนี่ฮะ อันนี้จะเป็นแบบว่ารางวัลในการ login ในแต่ละวันนะครับ วันที่ 1 ได้อะไร วันที่ 2 ได้อะไร วันที่ 3 4 5 6 7 ได้อะไร ประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาสำรวจดูได้นะครับผมเดี๋ยวออกมา จัดการกับ monster อีกสักหน่อยดีกว่านะครับโอเคนี่เพียบเลย จัดไป นี่ครับ ลุยตูมโอเค นี่เรียกลูกน้องออกมานะครับอันนี้ โอเค เป็นอาชีพที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของตัวเกมนะครับ Necromancer นะฮะที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับผม โอเค คือมันกระตุกเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเปิดโปรแกรมอัดด้วยแหละเอ้ยมีของ drop มากดเก็บไปโอเค ไหนดูซิว่ามันใส่แล้วมันโอเคไหมโอเคครับ อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าของที่ผมใส่อยู่มันดีกว่านะครับผมนี่มีคนมาเก็บเลเวลกับผมด้วยนะครับคนนี้ ไหนเราดูดิ สำรวจเองหน่อย นี่จัดไป ปุ๊บ ลูกน้องลุยเลยเพื่อน นี่แน่โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ บรรยากาศตัวเกมก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดทดสอบนานหลายสัปดาห์เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ ลองเล่นกันแบบชิลๆยาวๆไปนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มันเปิด Open เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ของทุกอย่างในนี้นะครับ อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลทั้งหมดก็จะรีเซ็ตหมดนะจ๊ะโอเค ยังไงคลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คิดว่าระบบมันยังน่าจะมีเปิดอีกนะ นี่ฮะ ขึ้นมาก็ยังมีแบบที่เป็นรูปตัวดีอะไรเงี้ยขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ต้องเล่นไปก่อนนะครับ เก็บเลเวลไปอีกนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีปลดล็อกขึ้นมานั่นเองนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะ ไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม